งอมแงมค่ะทุกคนไปแล้วใช่ไหมคะสี่ตัวนะคะ ตัวที่ห้านะคะจะเป็นล้างหน้านะคะล้างหน้าของแม่ลีก็จะเป็นเจลล้างหน้าอย่างอย่างตัวเนี้ยเวลาล้างหน้าเราบีบออกมาแล้วเราก็ ปุ้ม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 เอาน้ำนิดนึงปุ้ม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 แล้วเราก็เช็ดออกนางก็จะจบที่ตัวเดียวไม่ต้องสมานผิวแล้วก็ไม่ต้องเช็ดอะไรอีกเลย ตัวนี้จะเป็นเจลล้างหน้าที่บอกเลยว่าใช้ครั้งหนึ่งต้องตามมานะคะเจลล้างเจลล้างหน้าเมอรีนาค่ะอุ้ยรอเรือชัดไปหมดเลยวันนี้นะคะก็ จริงๆมองไปไลฟ์ไปมองฟิลเตอร์ไปมองโน่นมองนี่นะตัวจริงก็จะพยายามให้ตรงปกนะคะทุกคนอันนี้ฝากไว้นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันลดเยอะมากกับเจลล้างหน้าเมอรีนาค่ะไปแล้วนะ ห้าตัวทุกคนเยลีขายของที่เยลีใช้ทุกวันเพราะเวลาเราขายของที่ใช้ทุกวันเวลาเราขายไม่ได้เราก็ใช้เองหู มีความสุข happy แอนดี้ อ่ะต่อไปเป็นเซรั่มนะคะเซรั่มสีม่วงจะช่วยเรื่องเวลายิ้มแล้วยิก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 อย่างนี้นะเอาตอบแค่นี้นะเซรั่มทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเซรั่มคืออะไรเซรั่มคือช่วยเรื่องหน้าค่ะเรื่องหน้าแล้วก็คนที่ขี้รำคาญอะไรมากๆมันไม่ได้มีเยอะหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตแล้วนะคะเป็นเซรั่มสีม่วงนะคะเวลายิ้มแล้วมันไม่แตกค่ะ บอกแค่นี้นะคะแล้วก็เซรั่มสีชมพูนะคะเซรั่มสีชมพูก็ช่วยเรื่องหน้าใส ปึ้งปึ้งโอ้ยสะท้อนแสงนะคะตัวนี้นะคะเซรั่มสีชมพูช่วยเรื่องสะท้อนแสงค่ะ เป็นไงคะส่วนทุกคนอยากเห็นขวดใช่ไหมขวดจะมีอย่างนี้เซรั่มสีฟ้าเหลือแค่สามขวดนะคะเซรั่มสีฟ้าช่วยเรื่องฝ้าค่ะฝ้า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 นะคะตัวนี้จะเหลือสามขวดนะคะแล้วขวดเซรั่มจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเนื้อของนางเนี่ยจะแน่นมากทุกคนนี่นะหยดออกมาแล้วแบบโอ้ยทุกคนค่ะยลีขายของที่ ทุกคนใช้แล้วก็ต้อง เวอร์นะกลับมาหาแก เพราะอะไรเพราะสิ่งที่แกเคยโดนมาคือเขาขายให้ แล้วเวลาเรากลับไปหาเขาแล้วบอกว่าทำไมพูดเหมือนไม่ที่ไม่ได้บอกที่ที่ทำไมเวลาใช้ไม่เห็นเหมือนที่บอกเลยอ๋อ พี่แกะแล้วจ้า จัดไป <laughs> จ้าจัดไปได้เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ให้เจ้าของสินค้ารวยค่ะไม่เป็นไรรอเยลีหกสิบปีเยลีก็เลยมาวันนี้นะคะตามมาติดๆเลยค่ะทุกคนตามมาแก้แขน ตามมาแก้แขน <laughs> ทุกคนค่ะแล้วตื่นเช้ามาก็ใช้ยาสีฟันอันนี้ไว้ในห้องน้ำนะยาสีฟันแก้มบุ๋มตัวนี้มีเมนทอลการบูนใบฝรั่งน้ำมันมะพร้าวทุกคนค่ะน้ำมันมะพร้าวก็เคลือบฟันนะคะตัวนี้เอาไว้ในบ้าน <sighs> ตื่นเช้ามาบอกเลยช่วยเรื่องฟันนะคะเหงือกชีดแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าลำมนาดด้วยแล้วก็ช่วยให้กลิ่นปาก สดชื่นนะคะตัวนี้เก็บไว้บ้านได้หรือใครจะเอาพกติดตัวได้ก็เรื่องของเรานะคะแล้วเราก็จะมีอ๋อน้องสมอนะคะน้องสมอเป็นยาสีฟันแก้มบุ๋มนะคะทุกคน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะกดเลยนะคะตัวนี้ยาสีฟันแก้มบุ๋มนะจ๊ะทุกคนตัวนี้เวลาเราออกข้างนอกมันจะเป็นที่แบบฉุกเฉินมากเลยฉันจะไปเอายาอมที่ไหนล้วงมาโอ้ยไหนไม่รู้ฉันจะไปเอาที่ฉีดปากที่ไหนฉีดผ้ากับเข้าตากำลังคุยอยู่ตาแดงอีกโอ้ยนี่ยายลีผลิตมา อือหือ อือหือ เป็นไงล่ะอืม เอาดิเอากับแกสิใช่ไหมเอากับแกสิ เอาจะเอาอะไรล่ะบอกมาเลยตรงปกเด้อตรงปกเด้อเยลีนะทุกคนค่ะอย่าบอกนะว่าเยลีทำอะไรบ้างเยลีทำทุกอย่างที่ทำให้ร่างกายเราดูดี เยลีทำทุกอย่างที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินโดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเยลีทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมีความสุขในสิ่งที่เราฝันอะนี่เขาเรียกว่าที่เก็บยาสีฟัน เลยมาต่อ อ่ะวันนี้เขาไปเที่ยวกันหมดนะไม่ได้มีใครมาฟังเยลีหรอกนะแต่เยลีก็ไม่ได้สนหรอกนะเยลีก็ขายของเดี๋ยวจะขายให้ครบ อ่ะเมอรีน่าครีมในตำนานทุกคนเมอรีน่าใช้ไซส์ใหญ่ห้าสิบกรัมเมอรีน่าเป็น day cream night cream เป็นกันแดดเป็นรองพื้นอยู่ในตัวเดียวกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวแทนยาดานะคะแม่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แม่ก็ต้องออกมาอ่อยเหยื่อแม่ก็ต้องออกมาเพื่อให้คนได้ใช้ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็บอกทุกคนนะคะตอนนี้นะคะ บ่ายโมงแล้วนะคะพอแม่ลีจะหยุดขายตอนเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ ประมาณบ่ายโมงครึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้นี้นะก็บอกทุกคนว่าสอยเอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องเปาะนะคะเวลาถึงเวลาแล้วก็ต้องเอากลับมาราคาเดิมเพราะเราก็ต้องเกรงใจตัวแทนนะคะเมอรีน่า day cream night cream กันแดดรองพื้นนะคะตื่นมาก็คือทาเมอรีน่าตัวเดียวเลยแล้วก็กดแป้งกดแป้งแบบแม่ลีตัวเดียวนางเอาอยู่นะคะแล้วก็ไหลมาที่คอ ตอนนี้คนถามนะคะที่มีลูกค้าถามลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ว่าแม่ลีสิ้นเดือนแล้วแม่ลีไม่มีน้ำใจเลยเหรอแม่ลีจะหืมกินเกลืออย่างเดียวเลยเหรอแม่ลีไม่กินน้ำตาลเลยเหรอแม่ลีก็บอกว่าตอนนี้นะเวลาชั่วโมงนี้แม่ลีก็เอาน้ำตาลออกมาค่ะเอาน้ำตาลออกมากินแล้วจ้ะก็คือน้ำตาลก็คือมีความหวานกินแล้วไม่เค็ม อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ day cream night cream กันแดดรองพื้นนะคะนางเอาอยู่ตัวเดียวนะคะตัวนี้ใช้ได้หลายเดือนนะทุกคนทาไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็จะเกลี่ยเข้าไปตัวครีมก็จะซึมเข้าไปใต้ผิวเวลาซึมเข้าไปใต้ผิวเวลาทาแป้งแล้วแป้งมันก็ติดทุกคนเวลาแป้งติดเราเลิศไหมเวลาแดดมาก็เจอน้ำนะคะทุกคน เวลา เจอเจอน้ำเวลาเจอน้ำก็มาเจอแป้งกว่าจะเจอครีมครีมก็อยู่ข้างในหน้าเยรีหกสิบปีก็ <laughs> ก็อยู่ได้นะคะทุกคน day cream night cream กันแดดรองพื้นตลับเดียวเอาอยู่ค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ อ่ะมาเรามาพูดถึงไซส์ที่ยอดนิยมคือไซส์เล็กนะคะ Day cream night cream กันแดดรองพื้นนะคะตัวนี้บอกเลยนะคะว่าตัวเดียวเนี่ยนางก็เอาอยู่ไม่ว่าจะเอาไว้ในบ้านไม่ว่าจะเอาเก็บไปบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนางช่วยเรื่องผิวเรื่องผิวจริงๆทุกคน บอกจริงๆแล้วใช่ไหมว่าเมอรีน่าไม่ใช่เพิ่งทำเมอรีน่าทำมาสามสิบกว่าปีเป็นครีมรุ่นแม่สู่รุ่นลูก day cream night cream กันแดดรองพื้นนะคะนางเอาอยู่ตัวเดียวนะคะทาเสร็จแล้วบอกแล้วใช่ไหมซึมเข้าไปในใต้ผิวแล้วเวลาซึมเสร็จแล้วเนี่ยแป้งกดไปมันจะติดแป้งเวลาแดดมาโดนก็จะโดนโดนโดนอะไรนะรูขุมขนเปิดเป็นน้ำใช่ไหมแดดมาโดนน้ำโดนแป้งโดนครีมอ้อหน้าก็จะฉ่ำทำไมนางถึงอยู่ได้นานถึงสามสิบกว่าปี นางไม่ได้ขายคำว่าเมอรีนารูปดอกกุหลาบแบบนี้นางขายตัวนางเองค่ะไซส์เล็กนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปไซส์กลางนะคะเมอรีนาไซส์กลางยี่สิบกรัมยี่สิบกรัมนี่ก็ใช้ได้หลายเดือนเหมือนกันนะคะใช้ไม่ต้องเยอะเยอะแล้วก็ทาทุกคนค่ะ day cream night cream กันแดดรองพื้นในตัวเดียวบอกเลยว่าคุ้มนะคะนางก็จะพูดเหมือนเดิมทาแล้วซึมเข้าไปในผิวเห็นไหมเวลาซึมมาในผิวตบแป้งนะตบตบตบใช้ตบกดนะเวลากดมันก็จะดูดเวลาดูดปุ๊บเนี่ยเวลายิ่งเวลาผ่านไปถึงดึกดึกตีหนึ่งตีสองนะก็จะเป็นฉ่ำน้ำแล้วเราจะกดแป้งทับนางก็ไม่เป็นเมือกนะคะนางอยู่นานเพราะอะไรเพราะนางขายตัวนางเองนะไม่ได้ขายชื่อเมอรีน่านะคะเพราะเวลาสามสิบกว่าปีนี่มันเป็นเวลาที่ ยาวนานเหลือเกินค่ะเมอรีน่าไซส์กลางยี่สิบกรัมค่ะแม่ลีค่ะ เห็นไหมทุกคน ครบแล้วนะ ทุกตัวสอยเอาเลยนะคะ อุ้ยแคมครีมแคมครีมแม่คุณสหายครีมแม่ใช้ดีจริงๆ มันเลิศมากขอบคุณมากค่ะลูก ลูกค้าใหม่ถามได้นะแม่ลีจ่วย ลูกค้าใหม่ถามได้นะ ยาสีฟันคือแตะไปที่ลิ้นใช่แตะไปที่ลิ้นนางก็ช่วยได้เยอะเลย นางช่วยได้จริงๆนะนางไม่ได้ช่วยหลอกนะนางช่วยจริง ๆ ทุกคน นางช่วยมากช่วยจนแบบคุณมิวกี้ไอหกสองแม่ลีขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณ J A N E สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน อุ้ย อะไรอ่ะ
ต้องการเชื่อมต่อ
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวนะครับ
คุณมาอะไรนะคะ
เกิด
คุณมาช่องเราทำไมอ่ะ
เกิดอะไรเดี๋ยวแป๊บเดียวครับทำไม่เป็นใจเย็นๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณถั่วแหลสวัสดีค่ะ
ว่า ว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อ ยังสงสัยว่ามีคนเข้ามาค่ะ
โอ้ความจริงผมไม่ได้ถนัดแล้วนะว่าพอดีนั่งอยู่กับหลานก็เลยชวนหลาน แล้วก็ คุณผู้หญิงก็เข้ามาความจริงเมื่อกี้จะเดินไลฟ์สดร้านครัวถั่วแระ
อ๋อ
ว่าร้านครัวถั่วแระเปิดอยู่ที่ไหนมีอาหารอะไรบ้างก็เลยคุณผู้หญิงก็เข้ามา
เอาจริงเหรอคะ ไม่ได้หยิบอะไรเลยค่ะ
จ้า เหรออ้าว เขาเขาขึ้นขอมาผมก็เลยรับมาครับ
หลอกถามไหม อ้าวจริงเหรอลินไม่ได้ขอเลย
อ๋อไปโดนไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจหรือจะหรือจะถอยออกก็ได้นะครับเผื่อจะรบกวน
ไม่ได้รบกวนค่ะ พอดีลีลีขายเครื่องสำอางอยู่ แล้วก็คุยกับลูกค้าอยู่ เพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อ
TikTok เขาจะไม่ให้ เวลาเราขายของแล้ว เราถ้าสมมติว่าเราจะคุยอย่างเงี้ย จากความคิดของตัวเองนะ เวลาเราจะคุยอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ขายของไม่เปิดตะกร้า เพราะว่าเวลาเราขายของแล้วเปิดตะกร้าอย่างเงี้ย ถ้าเราไปคุยอย่างเงี้ยพี่ TikTok เขาจะกันคน แต่ถ้าเราคุยเนี้ยเราจะคุยเลยเปิดคุยเลยทีห้าหกคนเอาความคิดของตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะหมดเวลาประมาณชั่วโมงเราจะเหมือนเหมือนเหมือนลีอย่างเงี้ยลีทำสินค้าใช่ไหมคะลีก็จะบอกลูกค้าว่าเออวันนี้ฉันลดสามห้าเปอร์เซ็นต์นะฉันเป็นเจ้าของฉันไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์นะฉันมาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นอะไรที่ทุกคนก็จะรีบแบบโอ้ยเดี๋ยวหมดเวลายิ่งคนดูน้อยยิ่งดี เพราะถ้าคนดูเยอะเดี๋ยวเราขาดทุน
อ๋อโอเคครับถ้า
พี่และก็มีความสุขนะคะแล้วก็ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ธุรกิจหรืออะไร ไหนฮะ
ร้านพี่ถั่วแระทำอะไรอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ความจริงถั่วแระเนี่ยก็มีบริษัทถั่วแระพารวยสี่ห้าหกอยู่นะครับมีผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระจัดจำหน่ายอยู่
ค่ะ
ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครความจริงแล้วที่ตั้งใจไลฟ์สดนี่ก็คือไลฟ์สดธรรมดาไม่ได้พูดคุยภาษาถั่วแระเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
เอิญคุณผู้หญิงกำลังไลฟ์ขายของผลิตภัณฑ์อะไรตัวนี้วันหลังเราคุยกันหลังไมค์หรืออะไรเพื่อทำธุรกิจ
ได้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไลฟ์อยู่เนี่ย แล้วเราคุยอย่างเงี้ยพี่ TikTok เขาจะกันคน เวลากันคนปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็จะขายของไม่ได้เพราะเราเปิดตะกร้า แล้วการสนทนาของเราเนี่ย คือเวลาที่เราจะพูดถึงสินค้าอะไรเราต้องเปิดตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ขอบคุณครับถ้าอย่างนั้น ให้จะไม่รบกวนแล้วจะติดต่อ
รบกวนค่ะ ก็ยินดีที่แวะเข้ามาเนี่ย มีคนสั่งซื้อแล้ว ก็ยินดีที่แวะเข้ามาแล้วก็จริง ๆ แล้วทุกอย่างเนี่ย เราช่วยกันในโลก TikTok เนี่ย เราเจอไหนเราจะต้องไปกดไลค์แล้วก็ต้องกดแชร์ เพราะเราช่วยกันเราเป็นคนไทยเนาะแล้วมันก็เป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่พวกเราเนี่ย พี่ถั่วแระเนี่ยอย่างลีน่ะ เรารู้จักกันถูกไหมคะลีอายุหกสิบพี่ถั่วแระก็เราอะมาครึ่งร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีชีวิตที่ว่าใครจะมานั่งคิดว่าเราเล่นโทรศัพท์เป็นถูกไหมแล้วเราเล่น TikTok เป็นเราขายของเป็นเราไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน จริง ๆ แล้วเวลาที่ลีเห็นคนเนี่ยจะรู้จักหรือไม่รู้จักลีจะเข้าไปทัก เวลาเข้าไปทักเสร็จลีก็จะกดคอมเมนต์กดโน่นกดนี่ บางคนรู้จักเราเขาก็จะทักเรากลับบางคนไม่รู้จักเขาก็เขาเขาก็จะบอกอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาขอบคุณค่ะ เราจะคอมเมนต์เขาเขาเรียกว่า อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปช่วยเงินเขาเราไม่ต้องไปช่วยอะไรเขาช่วยในการที่เราสมมติว่าเรามีแสงแสงเรามีหน่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเราช่วยเพื่อนเพื่อนก็ได้แสงอีก แต่เราไม่หาแสงในการที่กระทืบคน เราไม่หาแสงในการที่เขาล้มแล้ว ไปทำลายเขาหรืออะไร เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาที่จะทำลายใครด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราเนี่ยคือลีเนี่ยจะเป็นคนที่ ลีเอาง่ายๆว่าลียอมเสียเปรียบคนเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักอะล้วนมีความสุขนะ จริงๆนะอ่ะพี่ถั่วแระทำยาสีฟันลีทำยาสีฟันอาจจะโรงงานเดียวกับพี่ถั่วแระเขาให้ลีไปมามามาหมื่นหมื่นหมื่นหลอด เรานึกในใจเมื่อไหร่กูจะขายหมดนี่เราก็ขายขาดทุนนะ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ว่าเขาหรอกนะ ต่อไปเราก็ต้องระวังตัว เต็มที่ก็พันสองพันถูกไหมตอนนี้เราก็ต้องเอามาขายถูกขายเท่าทุน บางทีขายเท่าทุนแพ็คแล้วพี่ TikTok เอาเงินไปอีกแต่ให้รู้ว่ายายแม่ลีนี่เจ๋ง พี่ถั่วแระแล้วเรามีความสุขไหมเราทำบุญด้วยฟัน แล้วฟันเราก็สวยนะ เราขาดทุนด้วยครีมหน้าเราก็สวย เราขาดทุนด้วยด้วยด้วยกาแฟหุ่นแล้วก็เป๊ะหกสิบโอ้ยจะตบลงตรงไหนก็ได้พี่ถั่วแระเรามีความสุข เรามีที่ที่เราทำมาหากิน แต่ก่อนนี่จะเป็นดารา เล่นดีเขาให้เล่นใหม่กูเล่นอยู่นั่นแหละนะ ตอนนี้นะเรามีช่องของเราเล่นบ้าๆบอๆคนก็ดูเราจริงไหมพี่ถั่วแระ
ครับขอบคุณที่ให้คำแนะน
ดีไหม ไม่ใช่แนะนำพี่ถั่วแระพี่ถั่วแระก็เป็นเซียนอยู่แล้วใช่ไหมส่วนลีเนี่ยก็เป็นน้องใหม่ใช่ไหมพี่ถั่วแระก็รู้จักลีอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ถั่วแระก็เข้าใจว่าลีเป็นคนยังไง
น้องใหม่ในธุรกิจ เนี่ยครับ ในเรื่องราวของ เอ ไอ ในเรื่องราวของโซเชียลอะไรนี่น้องใหม่มากๆนะครับ
ไม่ค่ะไม่ไม่มีใครน้องใหม่นะคะ พี่ถั่วแระไม่มีใครน้องใหม่ ไม่มีใครอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยในโลกใบนี้ที่จะมีใครใหม่ อะไรก็ได้ที่เราทำไม่รู้เรื่อง เราอาจจะดังก็ได้ แล้วคนที่อยู่ในในโลก TikTok เนี่ยบอกพี่ถั่วแระเลยคนจีนเขามาชอบคนเก่ง
อืม
นะยิ่งบ้าๆบอๆมันก็ยิ่งน่าจะได้ตังค์อ่ะ ถูกไหมเออ
เออ
แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาสอนเรา เราต้องคิดเอง เพราะอะไร เพราะเราต้องเดาเหตุการณ์เอง ทุกคนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เรามีความสุขนะพี่ถั่วแระที่เราเป็นตัวของเราเอง เราสร้างทุกอย่างเราเลี้ยงแม่ เราทำอะไรแม่เรา เราเอามาอวดใน TikTok ได้ คนกดเป็น K แต่เวลาเราเดินแอ๊บแบ๊วอะไรเงี้ย คนกดหนึ่งพัน
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ไหมแล้วก็บอกสิพี่ถั่วแระความมันจะมาอย่างนี้ก็ดีนะ ที่ที่เราไม่ได้ดังในเรื่องการแสดงนะพี่ถั่วแระแต่เรามาหาหนทางในโลก TikTok อ่ะพี่ถั่วแระเดี๋ยวเราก็ขายของได้ไหมพี่ถั่วแระรีพูดจะพี่ถั่วแระได้ของขวัญน่ะ
ได้มาตั้งนานแล้ว
ฮะ
ได้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เปิด
อ๋อ อืมลีก็ขายของลีทุกวันพี่ถั่วแระความสุขของลีคือการได้ขายของ และได้อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความสุข
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ถั่วแระมากๆครับที่ให้ของขวัญมานะครับ
ค่ะ อืมเห็นไหมของลีก็ครีมแม่ลีใช้ดีมากๆสองกระปุกแล้วมันเลิศมากลีก็หาขายของของขวัญเนี่ย
ติดต่อได้
ของลีน่ะลีไม่ค่อยอยากได้ เพราะให้เขาเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์ เวลากดคอมเมนต์แล้ว เขาจะได้เก็บตังค์ไว้พี่ถั่วแระดีแล้วแหละ พี่ถั่วแระมีคนชื่นชม แต่ลีอ่ะต้องการเป็นเจ้าของครีมไม่ใช้พรีเซนเตอร์ เป็นเจ้าของสินค้าโดยที่ไม่ใช้พรีเซนเตอร์ ใช้ตัวเองในการขายพี่ถั่วแระแล้วเราก็ประหยัดเราก็ทุกอย่างเลยพี่ถั่วแระว่าไหม
ครับผม
จ้าเนาะแล้วก็เดี๋ยววันไหนเรานัดเจอกัน พี่ถั่วแระก็จำลีได้ไหมล่ะ ที่เราอยู่กับบริษัทเดียวกันไง อืม
<laughs> ได้ครับได้
ที่พี่ถั่วแระยังบอกลีเลยไม่ใช่เหรอว่า เออ <laughs> จำได้ไหมล่ะ อืม จริงๆแล้วนะ เราได้มีชีวิตอยู่ต่อนะรอดโควิดมาก็ดีนะ ไหนจะรอดแผ่นดินไหวแล้วต่อไปนี่ไม่รู้จะรอดน้ำท่วมหรือเปล่า
ที่ลีแก้มบุ๋มหรือเปล่า ที่ลีแก้มบุ๋มไหม
อะไรนะคะ
ที่ลีแก้มบุ๋มไหม
ใช่สิ จะมีใครล่ะแม่เรีย ผู้หญิงอายุหกสิบปีนางก็หลั่นล้าของนางตามประสานะอืมแล้วก็ทำงานไว้
อ๋อ อ๋อ ลีแก้มบุ๋มนี่เองโถเอ้ยกำลังเอ๊ะลีนี่คุณคุณชื่อ
ใช่ค่ะ ลีเองค่ะ
ที่เอ่อนกไทยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มาจากรูรูเหลือบเดียวกันนั่นแหละ อืม
อืม โอเค
แต่การทำอะไรก็แล้วแต่ยาสีฟันไม่ใช่ว่ามียาสีฟันเราดีที่สุดครีมไม่ใช่มีของเราดีที่สุดอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้มันมีสิ่งที่แย่กว่าเราแล้วมีสิ่งที่ดีกว่าเราถ้าอย่างลีนี่ตอนนี้ลีเป็นล่ามล่ามของการดูแลร่างกายทั้งภายในและภายนอกนะพี่ถั่วแระลีก็บอกลีสิไม่ว่าจะคลินิกไหนลีก็จะรู้ว่าคลินิกนี้ทำอันโน้นสวยกินอันนี้ช่วยอันนี้กินอันโน้นช่วยอันนี้ลีก็รับงานพรีเซนเตอร์ลีก็รับงานไลฟ์สดลีก็รับงานหลายๆอย่างเพราะอะไรเพราะว่าลีรู้นี่มาจ้างลีแล้วกินดีไหมถูกไหมพี่ถั่วแระถ้าไม่ดีเราไปบอกว่าดีเดี๋ยวเขาก็ด่าเราเรื่องอะไรล่ะปกติเราต้องด่าคน <laughs> เอาหายเสียงหายพี่ถั่วแระ เชิญอะไรนะคะเนี่ยอะไรเนี่ย อุ๊ยคนสองคนก็มาดูเราสองคนนะพี่ถั่วแระ มีคนกดผิดกดอะไรนะคะไม่รู้ ใช้กลางวันได้ค่ะใช้กลางวันได้ค่ะใช้กลางวันได้นะคะใช้กลางวันได้ค่ะของแม่ลีนี่ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะบอกเลยนะคะว่าเลิศค่ะเลิศจริงค่ะถ้าไม่เลิศจริงเนี่ยแม่ลีไม่ได้อยู่ถึงไอ้นี่